สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันวันนี้ครับ กับแนวคิดที่เออเราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับว่า ทุกความท้าทายคือโอกาสในการเติบโต ฟังดูดีนะ ให้กำลังใจดี แต่พอมาคิดดูจริง ๆ แล้วเนี่ย เออ มันทำงานยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นหน่อยนะครับ คือเราไปดูข้อมูล ไปดูมุมมองต่างๆ มา มันก็น่าสนใจนะ ว่าทำไมอุปสรรคเนี่ยมันถึงกลายเป็น เอ่อบันไดให้เราก้าวต่อไปได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างที่แบบเห็นภาพชัดมากๆ มาคุยกันด้วยครับ
ใช่ค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้จริง ๆ มันสำคัญนะคะ เพราะมันช่วยเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเรื่องยากๆในชีวิตไปเลย จากที่เคยมองว่ามันน่ากลัวหรือแบบทำให้ท้อแท้เนาะ ก็อาจจะกลายเป็นเอ่อกลไกสำคัญที่ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้ ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันมีอะไรที่ลึกกว่าแค่คำว่าอดทนเฉยๆด้วยค่ะ
โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันเลย เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือทำความเข้าใจว่า เออทำไมความท้าทายมันสร้างโอกาสได้ แล้วผลลัพธ์จริง ๆ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันออกมาในรูปแบบไหนได้บ้าง นอกเหนือจากที่เราอาจจะคิดกันแบบผิวเผินนะครับ เริ่มจากแก่นของมันก่อนเลยไหมครับ ไอ้พวกอุปสรรคต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่กำแพงขวางทางเราเฉยๆ แต่เหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหรือ catalyst ที่แบบผลักเราออกจาก comfort zone
อือหือ
โซนที่เราคุ้นเคยสบายๆครับ มันเหมือนบีบให้เราต้องเอ่อ
ปรับตัวค่ะ
ใช่ใช่ปรับตัวคิดหาวิธีใหม่ๆ ในการรับมือ
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ คือความท้าทายแต่ละแบบเนี่ย มันมักจะไปกระตุ้นการพัฒนาทักษะหรือ skill development ที่ต่างกันออกไป อย่างเช่นนะคะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาชี้ว่า ถ้าเจอความท้าทายที่ต้องแก้ปัญหาแบบภายใต้แรงกดดันเรื่องเวลามากๆอ่ะ อันนี้มีแนวโน้มจะพัฒนาทักษะการตัดสินใจแบบเร็วๆ ได้ดีเป็นพิเศษเลย
อ๋อ หมายถึงตอนที่เวลามันบีบมากๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเลย ซึ่งมันจะต่างจากความท้าทายที่อาจจะซับซ้อน แต่เรามีเวลาคิดนานกว่า แบบนั้นก็อาจจะไปส่งเสริมทักษะการวางแผนเชิงกลยุทธ์มากกว่า เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่าเจอเรื่องยากแล้วจะเก่งขึ้นนะคะ แต่ประเภทของความท้าทายก็มีผลต่อประเภทของทักษะที่จะเอ่องอกเงยขึ้นมาด้วย
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเลย ไม่ใช่แค่เจอความยากลำบากโดยรวม มันเหมือนการออกกำลังกายเลยนะครับ อย่างวิ่งมาราธอนก็ได้ความอึดแบบหนึ่ง ส่วนยกน้ำหนักก็สร้างกล้ามเนื้ออีกแบบ ถึงจะเหนื่อยเหมือนกันก็เถิด
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วนั่นก็นำไปสู่เรื่องความยืดหยุ่น ความแข็งแกร่งทางใจที่เราเรียกว่า resilience คือความสามารถในการฟื้นตัวกลับมาได้หลังจากเจอเรื่องยากๆ การที่เราผ่านอุปสรรคไปได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำให้เราอดทนขึ้นนะคะ แต่มันอาจจะไปปรับวิธีคิดของเราเลยด้วยซ้ำ มีข้อมูลที่ชี้ว่าการที่เราเอาชนะความท้าทายที่แบบตอนแรกดูเหมือนจะเกินกำลังเราไปได้เนี่ย มันสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองหรือ self efficacy ได้แบบก้าวกระโดดเลย
อืม
ซึ่งความเชื่อมั่นตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นรากฐานสำคัญให้เรากล้าเผชิญความท้าทายที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ไม่ใช่แค่ทนได้ แต่กลายเป็นเชื่อว่าจะผ่านไปได้มากขึ้นด้วย แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมเห็นในข้อมูลเหมือนกันคือ ความท้าทายเนี่ยมันมักจะให้มุมมองใหม่ ๆ ให้ปัญญา wisdom กับเรา แต่ดูเหมือนไม่ใช่แค่เห็นสิ่งใหม่ ๆ นะครับ บางทีมันคือการเปลี่ยนมุมมองเดิมไปเลย
ใช่ค่ะ
จากที่เคยมองว่าอันเนี้ยเป็นปัญหาพอผ่านมันไปได้ เออ อาจจะเห็นว่ามันคือบทเรียนที่จำเป็น หรือทำให้เราเข้าใจข้อจำกัดตัวเองมากขึ้น หรือแม้แต่เข้าใจคนอื่นที่เจอคล้ายๆกันได้ลึกขึ้นด้วย
การเปลี่ยนมุมมองที่ว่าเนี่ยค่ะ มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับการค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวเรา หรือ Unleashed Potential นะคะ หลายครั้งเลยขีดความสามารถของเรามันจะโผล่ออกมา ก็ตอนที่สถานการณ์มันบีบคั้นจริงๆ
อืม จริงครับ
ความท้าทายก็เลยเหมือนเป็นเวที เปิดโอกาสให้เราได้ใช้ความสามารถที่เราอาจจะไม่เคยรู้ว่ามีหรือไม่เคยคิดจะใช้ แต่พอต้องใช้จริง ๆ เอ้า เราก็ทำได้นี่นา มันเลยเกิดคำถามตามมาว่า เออ ถ้าชีวิตเรามันราบเรียบตลอดเวลาล่ะ เราจะไม่มีทางรู้เลยไหมว่าศักยภาพจริง ๆ ของเรามันมีแค่ไหน หรือว่ามันถูกจำกัดอยู่แค่ในกรอบที่เราสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าแนวคิดนี้มันทำงานยังไงในชีวิตจริง เราลองมาดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อมานีกันดีกว่าครับ กับร้านกาแฟเล็ก ๆ ของเธอ ชื่อร้านเมล็ดกาแฟแห่งความฝัน จากข้อมูลที่เรามีนะครับ ร้านนี้เป็นร้านเล็ก ๆ อบอุ่นอยู่ในชุมชน และก็เป็นที่รักของคนแถวนั้นเลย เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อมีความท้าทายครั้งใหญ่เข้ามาในชีวิตคุณมานี คือมีห้างใหญ่มาเปิดใกล้ๆร้านเธอเลยใกล้มากๆ แล้วในห้างนั้นก็ดันมีร้านกาแฟแบรนด์ดังระดับโลกมาเปิดด้วยสิครับ
โอ้โห
ผลกระทบมาเร็วมากครับ ลูกค้าประจำเริ่มหายไป บางคนอาจจะเลือกสะดวก หรือบางคนก็อยากลองของใหม่ คุณมานีก็เริ่มกังวล เครียด ท้อแท้ ถึงขั้นที่ว่าเริ่มคิดแล้วว่าอาจจะต้องยอมแพ้ปิดร้านที่รักไป
ความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังของคุณมานีในช่วงแรกเนี่ย เป็นปฏิกิริยาที่เข้าใจได้มาก ๆ เลยค่ะ ข้อมูลทางจิตวิทยาหลาย ๆ ชิ้นก็อธิบายสภาวะที่เรียกว่า threat rigidity คือพอเราเจอภัยคุกคามเนี่ย เรามักจะยึดติดกับวิธีเดิม ๆ หรือบางทีก็ชะงักไปเลย คิดอะไรไม่ออก
นิ่งไปเลย
ใช่ค่ะ นิ่งไปเลย แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ อะไรล่ะ ที่ทำให้คนบางคนก้าวข้ามจุดนั้นไปได้ สำหรับคุณมานีอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอเปลี่ยนจากความรู้สึกอยากยอมแพ้ มาเป็นการตัดสินใจที่จะสู้ต่อคะ
จุดเปลี่ยนของคุณมานีเกิดขึ้นเย็นวันหนึ่งครับ ตอนเธอกำลังจะปิดร้านแล้วก็เห็นลูกค้าประจำคนหนึ่ง เป็นคุณลุงที่มาดื่มกาแฟดำทุกเช้า ยังนั่งอยู่ที่โต๊ะเดิม ยิ้มให้เธอ วินาทีนั้นเองครับที่มานีเหมือนฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เออ ยังมีคนที่รักและเห็นคุณค่าในสิ่งที่เธอทำอยู่นะ ความคิดนั้นมันปลุกเธอขึ้นมาเลย แล้วก็ตัดสินใจว่า ฉันจะยังไม่ยอมแพ้ ฉันต้องสู้ สู้เพื่อร้าน เพื่อกาแฟของฉัน แล้วก็เพื่อลูกค้าที่ยังอยู่กับฉัน นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนเกียร์ครั้งสำคัญเลยครับ
การเปลี่ยน mindset ตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่ตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองว่าสถานการณ์นี้คืออะไร จากเดิมที่มองว่าเป็นจุดจบ ก็เปลี่ยนมามองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง
ใช่เลย
อันเนี้ยเป็นขั้นตอนที่ทรงพลังมาก แล้วก็มักจะเป็นตัวกำหนดทิศทางเลยว่าจะทำอะไรต่อไป
กับร้านใหญ่ในเกมของเขา แต่กลับมามองหาจุดแข็งจริง ๆ ของตัวเอง เธอรู้ว่าสิ่งที่ร้านใหญ่ให้ไม่ได้คือ ความใส่ใจในรายละเอียด
อืม
ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับลูกค้า แล้วก็รสชาติกาแฟที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ จากนั้นเธอก็เริ่มพัฒนาจุดแข็งพวกนี้ให้แกร่งขึ้นไปอีก ช่วงที่ลูกค้าอาจจะน้อยลง เธอก็ใช้เวลานี้แหละ ไปลงเรียนคอร์สชงกาแฟเพิ่ม
อ่าฮะ
ฝึกทำลาเต้อาร์ตให้สวยขึ้น ทดลองสูตรเบเกอรี่โฮมเมดใหม่ๆ เน้นใช้วัตถุดิบดีๆ จากในท้องถิ่นด้วยนะครับ อันนี้คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สุด
การกระทำของคุณมานีตรงนี้สะท้อนหลักการที่น่าสนใจมากค่ะ คือแทนที่จะไปลดต้นทุน หรือทำโปรแข่ง ซึ่งอาจจะสู้ร้านใหญ่ไม่ได้ เธอกลับเลือกที่จะเพิ่มคุณค่า หรือ value addition ให้กับสินค้าและบริการ
เพิ่มคุณค่าเข้าไป
ใช่ค่ะ แล้วการที่เธอใช้ข้อจำกัดคือ เวลาว่างที่มากขึ้นเนี่ย มาพัฒนาตัวเองพัฒนาร้าน ก็เป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการลงทุนเพื่ออนาคตที่ฉลาดมาก
แต่ผมก็แอบคิดนะครับว่าการลงทุนของมานีแบบเนี้ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันหรือเปล่า ในช่วงที่ลูกค้าน้อยลงเนี่ย การเอาเงินไปเรียน ไปซื้อวัตถุดิบใหม่ ๆ มันอาจจะทำให้การเงินยิ่งตึงเครียดไหมครับ
นั่นเป็นประเด็นที่ถูกต้องเลยค่ะ ความท้าทายมันมักจะซ้อนๆกันอยู่เสมอเนาะ การบริหารทรัพยากรช่วงวิกฤตนี่สำคัญมาก แต่การตัดสินใจของคุณมานีก็สะท้อนให้เห็นถึงการเดิมพันอย่างหนึ่งเหมือนกัน
เดิมพัน
ค่ะ เธอเดิมพันว่าการยกระดับคุณภาพและประสบการณ์เนี่ยจะสามารถดึงดูดแล้วก็รักษาลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ได้ในระยะยาว ซึ่งการตัดสินใจแบบนี้มันก็ต้องอาศัยความกล้าแล้วก็ความเชื่อมั่นในแนวทางของตัวเองพอสมควรเลยค่ะ
แล้วเธอก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นด้วยนะครับ มานียังมองไปไกลกว่าแค่เรื่องกาแฟเรื่องขนม เธอเริ่มสร้างชุมชนรอบๆร้านให้แข็งแรงขึ้น จัดกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ เช่นเวิร์กช็อปสอนชงกาแฟเบื้องต้น
อืม
หรือ จัดคืนเล่าเรื่องให้ลูกค้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน มันทำให้ร้านกาแฟของเธอไม่ใช่แค่ที่ซื้อของแล้วกลับ แต่กลายเป็นพื้นที่ทางสังคมเล็ก ๆ ที่คนรู้สึกผูกพันกัน
นี่คือการสร้างคุณค่าที่จับต้องไม่ได้ หรือ intangible value ที่แบรนด์ใหญ่ ๆ ให้ได้ยากมากค่ะ การสร้างความผูกพันทางอารมณ์ emotional connection แล้วก็ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน sense of belonging แบบนี้ กลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญแล้วก็ลอกเลียนแบบยากที่สุดเลย
อืม จริงด้วยครับ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน ที่ไม่ใช่แค่เรื่องราคาหรือสินค้าอย่างเดียวค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาก็น่าสนใจมากครับ เรื่องของร้านมานีเริ่มเกิดการบอกต่อปากต่อปาก หรือ word of mouth แบบแข็งแรงเลย ลูกค้าเก่าที่เคยหายไป ก็เริ่มกลับมาเพราะคิดถึงรสชาติ บรรยากาศ ความใส่ใจ ซึ่งตอนนี้มันดีขึ้นกว่าเดิมอีก
อ๋อ
แล้วพวกเขาก็ชวนเพื่อน ชวนคนรู้จักมาลอง ลูกค้าใหม่ๆ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนร้านกลับมาคึกคัก อาจจะมากกว่าช่วงก่อนเจอคู่แข่งด้วยซ้ำนะครับ หลายคนบอกว่าร้านในห้างก็สะดวกดีนะ แต่ร้านมานีมันมีชีวิตชีวา มีจิตวิญญาณมากกว่า
โห เรื่องราวของคุณมานีนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ ถ้าเราลองถอดบทเรียนจากเรื่องนี้ แล้วเชื่อมกลับไปที่แนวคิดหลักที่เราคุยกันตอนต้นนะคะ จะเห็นภาพเลยว่าความท้าทายจากการแข่งขันเนี่ย มันบีบให้คุณมานีต้องพัฒนาทักษะใหม่ ๆ ที่เธออาจไม่เคยคิดจะทำ เช่น ชงกาแฟแบบพิเศษขึ้น หรือทำเบเกอรี่
ใช่ครับ โดนบีบให้เก่งขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ผลักให้เธอต้องคิดนอกกรอบ เพื่อสร้างความแตกต่างที่ไม่ใช่แค่เรื่องสินค้า เช่น การสร้างกิจกรรมชุมชน
อ่าฮะ
วิกฤตครั้งนี้ยังช่วยให้เธอค้นพบ แล้วก็ตอกย้ำจุดแข็งที่แท้จริงของตัวเอง ของธุรกิจ คือคุณภาพ ความสัมพันธ์ เอกลักษณ์เฉพาะตัว
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือมันสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจ หรือ resilience ให้กับคุณมณีทำให้เธอไม่ยอมแพ้ฟื้นตัวกลับมาได้แกร่งกว่าเดิม ซึ่งบางทีอาจจะเรียกว่าเป็น post traumatic growth หรือการเติบโตหลังผ่านเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจได้เลยนะคะ
เติบโตหลังผ่านเรื่องร้าย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายคือคุณมณีไม่ได้แค่รอดนะคะ แต่เธอเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กลายเป็นผู้ประกอบการที่มีวิสัยทัศน์ มีความสามารถในการปรับตัว เข้าใจธุรกิจเข้าใจลูกค้าลึกซึ้งขึ้น ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่มันเป็นผลโดยตรงจากการที่เธอเผชิญหน้าแล้วก็รับมือกับความท้าทายครั้งใหญ่นั่นเองค่ะ
ฟังแล้วก็สรุปได้ว่าทั้งหมดนี้ มันหมายความว่ากุญแจสำคัญอาจจะอยู่ที่ มุมมองของเราจริง ๆ นะครับ มุมมองที่เรามีต่ออุปสรรค
ใช่เลยค่ะ
การเปลี่ยนจากมองว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องหนีหรือยอมแพ้ ไปการมองว่ามันคือโจทย์ที่ท้าทายให้เราหาคำตอบ หรือเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวหรือความสัมพันธ์ก็เถอะนะครับ
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ มันเหมือนกันย้ำเตือนเราว่าทุกความท้าทายที่เราเจอไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันมีศักยภาพที่จะเป็นบันไดให้เราก้าวขึ้นไป เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น แกร่งขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้นได้เสมอ ถ้ามองในภาพรวมใหญ่ ๆ นะคะ การยอมรับว่าความยากลำบากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วเลือกที่จะใช้มันเป็นแรงขับเคลื่อนแทนที่จะปล่อยให้มันฉุดรั้งเราไว้ อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง ซึ่งการเติบโตที่ได้มาอาจจะได้ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะคะ แต่มันจะค่อยๆ สะสมสร้างความเปลี่ยนแปลงในระยะยาวค่ะ
เพราะฉะนั้นแก่นหลักที่เราสำรวจกันวันนี้ ก็คือแนวคิดที่ว่า ทุกความท้าทายคือโอกาสในการเติบโตนั่นเองครับ
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อดูนะคะ ดิฉันอยากจะตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงค่ะ จากเรื่องราวแนวคิดที่เราคุยกันมา มันน่าสนใจที่จะพิจารณาว่า หรือบางทีขนาดของการเติบโตที่เราจะได้รับเนี่ย มันอาจจะสัมพันธ์โดยตรงกับขนาดและความยากของความท้าทายที่เรากล้าเผชิญหน้าหรือเปล่า
อืม น่าคิดนะครับ
ยิ่งความท้าทายดูเหมือนจะใหญ่ยากมากเท่าไหร่ การก้าวข้ามมันไปได้ก็อาจจะยิ่งนำมาซึ่งการเติบโตแบบก้าวกระโดดที่มากกว่า เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปขบคิดต่อยอดดูนะคะ